สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีนา Channel พาต้นพุดอีกหนึ่งชนิดนะคะ มาให้เพื่อนๆชมนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามเลยค่ะ โดยมากพุดโดยมากนะคะ จะมีดอกสีขาวนะคะ นี่ค่ะ แต่ว่าต้นนี้ค่ะใบเขาด่างสีขาวด้วยนะคะ เพื่อนๆดูใบเขานะคะ เห็นไหมคะ เป็นสีขาวนี่จะให้ดูใกล้ๆนะคะ มีแอบมีด่างฮาร์ฟด้วยนะคะ จริงๆเขาไม่ได้ด่างนะคะ คือลักษณะใบเนี่ยเขาเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะคะ เขามีชื่อว่าต้นพุดเงินนะคะเพื่อนๆ ซึ่งต้นพุดอะค่ะ มีมากมายหลายสายพันธุ์เลยนะคะเพื่อนๆ ทั้งพุดเล็กๆ พุดใหญ่ๆ ดอกเล็กดอกน้อยนะคะ แต่โดยมากค่ะต้นพุดนะคะจะออกดอกทั้งปีแล้วดอกส่วนมากก็จะเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็ส่วนใบเขาอะค่ะก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันไป แต่พุดต้นนี้นะคะเขาจะมีข้อแตกต่างจากเพื่อนๆเขาก็คือ เขาจะมีใบสีเงินค่ะเพื่อนๆ ถ้าดูไกลๆนะคะเห็นไหมคะ เขาถึงมีชื่อว่าพุดเงินนั่นเองนะคะสำหรับต้นพุดนะคะ บางคนก็จะมีความเชื่อว่าปลูกไว้ในบ้านเป็นสิริมงคลนะคะ นี่ค่ะ ส่วนมีนา Channel นะคะ สะสมต้นพุดนะคะ เพราะว่าเป็นต้นที่มีดอกทั้งปีแล้วก็เลี้ยงง่ายนะคะ ทนแดด ทนน้ำ ทนแล้งนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ นี่แต่ชอบมากเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ นี่ค่ะ ใบเนี้ยด่างฮาร์ฟเห็นไหมคะ ก็จัดเป็นไม้ด่างได้อีกหนึ่งชนิดนะคะ เพราะว่าใบเขาสวยงามค่ะเพื่อนๆ แค่ใบก็สวยแล้วนะคะ เพื่อนๆเห็นไหม นี่ แล้วยังมีดอกให้เราอีกนะคะ เห็นไหมคะ เต็มไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆ เตรียมที่จะผลิบานออกมานะคะ แต่ดอกเขานี่จะไม่ค่อยหอมเท่าไหร่นะคะ เพื่อนๆ ก็จะเป็นลักษณะของการโชว์ใบโชว์ดอกมากกว่านะคะ โชว์ต้นเขานะคะ เพราะว่ายิ่งถ้าเขาบอกว่าอยู่คนเดียวเห็นไหมคะ เขาก็จะโดดเด่นเลย เพราะว่าใกล้ๆเนี่ยเขาก็จะเป็นสีเขียวใช่ไหมคะ แต่ตัวเขาเนี่ยค่ะก็จะเป็นสีขาว เป็นสีเงิน เป็นลายออกมาสวยงามนะคะ ก็จริงๆก็จัดเป็นไม้ด่างได้อีกหนึ่งชนิดนะคะสำหรับคนที่ชอบไม้ด่างนะคะ แต่อาจจะเป็นไม้ด่างนอกกระแสนะคะสำหรับมีนา Channel นะคะ ก็ สวยงามค่ะ ไม้อะไรก็แล้วแต่นะคะ อยู่ที่ว่าเราชอบเราปลูกเลี้ยงเขาแล้วเรามีความสุขนะคะเพื่อนๆ แค่นี้ก็เป็นความสุขใกล้ๆตัวได้แล้วนะคะ รวมทั้งเสียงน้องไก่ที่ขันให้เราฟังทุกวันเลยนะคะ น้องไก่น้องไก่อะค่ะ ก็อยากจะร่วมคลิปกับเราด้วยนะคะ วันนี้มีนา Channel ก็พาต้นพุดเงินนะคะ ดอกสวยมาฝากเพื่อนๆนะคะ วันนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีนะคะ